สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นกันนะคะวู้มาดูกล่องใหญ่กันก่อนเลย อย่า อาชิต้าแกะให้พี่หน่อยสิวู้
Paw patrol
ตัวอะไรคะเนี่ย
Paw patrol
ว้าววู้มานี่หน่อยโอ้ร้องเพลงได้ด้วยอ่ะ ต่อไป มาดูเจ้าช้างสีชมพูดีกว่า
Elephant
elephant ช้างเปิดตรงไหนนะ ว้าว โอ้โห ต่อไป มาดู อันนี้ดีกว่าไดโนเสาร์โอ้เห็นข้างในเล
Dragon อะ
ย มามาเปิดกันเถอะ
ต้องเปิดอีก ถ้าเปิด
โอเค ว้าว มีปีกสีเขียวด้วย ดูสิ น่ารักไหม ไม่น่ารักสิ น่ากลัว มาต่อไปเรามาดูอะไรอีกดี เจ้าม้าไหม โอเค มาเรามาเปิดกันก่อนเลย
Horse
ว้าว
Moose
วู้
ม้า
มาต่อไป ลิงดีกว่า
Monkey
มังกี้ลิง เจ้าลิงสีเหลือง ว้าว โอ้โห เจ้าลิงทำอะไรได้อีกไหม โอ้โห ตีลังกาเหรอ โคตรเฟี้ยวไปเลย มาต่อมามีคนเปิดให้แล้ว นี่ เจ้าวัว มาต่อไป เรามาดูโพนี่ดีกว่า ว้าว นี่เรามาเปิดกันก่อนเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บว้าว เจ้าโพนี่ อ่ะเรามาแข่งกับวัวกันเถอะ โอ้ ลูกวัวหรือแม่วัวเนี่ย
ลูกวัว
โอ้ ว้าวโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย